สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับดิฉันหวานใจและคุณกรณ์สวัสดีเลสเตอร์ในรายการ Football Together 247 นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเจาะลึกกันเรื่องเกมล่าสุดเลยนะคะ ที่เลสเตอร์ซิตี้บุกไปเยือน charltonathletic ค่ะ เป็นเกมที่ หลายคนก็จับตามองกันผลก็คือคว้า 3 แต้มสำคัญกลับบ้านมาได้ด้วยสกอร์ 1-0 แม้ว่ารูปเกมอาจจะ ไม่ได้สวยหรูอย่างที่แฟนๆคาดหวังเท่าไหร่ แต่ผลลัพธ์นี่ถือว่าสำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยทั้งบทสัมภาษณ์หลังเกมจากผู้รักษาประตู ยาคุบโซลาชิชนะคะ แล้วก็ผู้จัดการทีม Martí Cifuentes รวมถึงบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญหลายสำนักด้วย เราจะมาดูกันค่ะว่าแก่นสำคัญหรือประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ จากข้อมูลทั้งหมดนี้คืออะไรบ้าง เริ่มกันที่ผลการแข่งขัน 1-0 ก่อนเลยนะคะ นี่คือชัยชนะเกมเยือนนัดแรกภายใต้การคุมทีมของมาติซิฟูเอนเตสเลย อย่างที่บอกไปรูปเกมอาจจะไม่ได้ไหลลื่น หรือดูเหนือกว่าคู่แข่งชัดเจนขนาดนั้น แต่การเก็บ 3 แต้มจากเดอะแวลลี่ได้นี่มีความหมายมากนะคะ
ใช่ครับ มีความหมายมากจริง ๆ โดยเฉพาะในบริบทของลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ย การชนะเกมเยือนมันเป็นเรื่องท้าทายเสมอเลยนะ และสนามเดอะวอลลี่ของชาร์ลตันก็ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ ยากที่สุดสำหรับการมาเยือนในฤดูกาลนี้ด้วย การคว้าชัยชนะในลักษณะที่ต้องสู้ต้องบดแบบนี้ มันแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติบางอย่างของทีมที่นอกเหนือไปจากเรื่องแท็กติกในสนาม มันคือเรื่องของคาแรคเตอร์ ความมุ่งมั่น และก็ที่สำคัญคือการเรียกความมั่นใจกลับมาได้ทันที หลังจากเพิ่งแพ้ในเกมเยือนนัดก่อนหน้าที่ไปเยือนเปรสตันมา
ซึ่งยาคุบสโตลาชิก ผู้รักษาประตูก็พูดสะท้อนเรื่องนี้ชัดเจนเลยนะคะ เขาให้สัมภาษณ์ว่าจริง ๆ แล้วในวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือ 3 แต้ม ไม่ว่าจะต้องเล่นแบบไหนก็ตาม ต่อให้ต้องเล่นไม่สวยงาม แต่ถ้าผลลัพธ์คือชัยชนะ ทีมก็ทำได้สำเร็จตามเป้าหมายแล้ว
ครับ การที่ผู้เล่นเข้าใจสถานการณ์แบบนี้เป็นเรื่องสำคัญมากครับ มันแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะ และก็ความเข้าใจในธรรมชาติของลีกนี้ ที่บางครั้งคุณไม่สามารถเล่นสวยงามได้อย่างที่ต้องการเสมอไป แต่ต้องปรับตัวเพื่อผลการแข่งขันให้ได้ ชัยชนะแบบนี้นี่แหละครับที่มักจะส่งผลดีต่อโมเมนตัมในระยะยาวได้เลย และถ้าจะพูดถึงสิ่งที่โดดเด่นมากๆในเกมนี้ นอกเหนือจากผลการแข่งขันแล้ว ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของสปิริตแล้วก็ความเป็นทีมเวิร์กที่แข็งแกร่งจริง ๆ ครับ สโตลาชิกเองก็เน้นย้ำเรื่องนี้มากในบทสัมภาษณ์ เขาใช้คำว่าทุกคนเล่นเพื่อกันและกัน ถ้ามีใครพลาดอีก 10 คนพร้อมจะเข้ามาช่วยทันที ซึ่งมันไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรูนะครับ เราเห็นภาพนั้นในสนามจริง ๆ โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมที่ชาร์ลตันโหมบุกอย่างหนัก แต่ทุกคนก็ช่วยกันป้องกันอย่างเต็มที่เลย
ประเด็นเรื่องสปิริตนี่น่าสนใจนะคะ ทางมาตีซีฟูเอนเตสผู้จัดการทีม ก็ดูจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากทีเดียว เขาบอกว่าแม้ฟอร์มการเล่นโดยรวมอาจจะต้องปรับปรุงอีกเยอะ ซึ่งเขาเองก็รับผิดชอบในส่วนนี้ แต่ถ้ามองในแง่ของรากฐานสำคัญอย่างคาแรคเตอร์ของทีม ความสามัคคีแล้วก็สปิริตความเป็นนักสู้เนี่ยเขาถือว่าน่าพอใจมากๆเลย มีประเด็นเล็ก ๆ ที่น่าสนใจคือภาพก่อนเกมที่ฮัมซาเชลดูรี กัปตันทีมพานักเตะไปรวมตัวคุยกันหน้าอัฒจันทร์ฝั่งแฟนบอลทีมเยือนเลย
ใช่ครับ ช็อตนั้นสื่อความหมายได้ดีทีเดียวเลยซิฟูเอนเตสบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนนะ ไม่ใช่สิ่งที่ทีมงานสั่ง แต่เป็นสิ่งที่นักเตะริเริ่มกันเอง ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความผูกพัน และความต้องการที่จะเชื่อมต่อกับแฟนบอล แสดงให้เห็นว่าพวกเขาแคร์ความรู้สึกของแฟนๆ แล้วก็เข้าใจว่าแฟนบอลคือส่วนสำคัญของสโมสร ซิฟูเอนเตสมองว่านี่คือรากฐานสำคัญของสโมสรฟุตบอลเลย อัตลักษณ์ของทีมมันไม่ได้มีแค่สไตล์การเล่นในสนาม แต่มันคือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งหมด ทั้งผู้เล่นทีมงานแล้วก็แฟนบอลด้วย
อือหือมันเหมือนเป็นการตอกย้ำนะคะว่า ถึงแม้ผลงานในสนามอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความสัมพันธ์และความมุ่งมั่นที่มีต่อสโมสรยังคงแข็งแกร่ง นักวิเคราะห์หลายคนก็ชี้ไปที่จุดนี้เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะความมุ่งมั่นในการเล่นเกมรับช่วงท้ายเกม ที่ถึงแม้จะโดนกดดันอย่างหนักหน่วง จากลูกครอส ลูกตั้งเตะหรือลูกยิงไกล แต่เลสเตอร์ก็ยังสามารถยืนหยัดต้านทาน แล้วก็รักษาสกอร์นำไว้ได้จนจบ มันคือการแสดงออกถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจที่จำเป็นอย่างยิ่งในลีกนี้เลยค่ะ
ถูกต้องครับ ความสามารถในการกัดฟันสู้จนได้ผลการแข่งขัน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า grind out a result นี่แหละ เป็นคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับทีมที่ต้องการประสบความสำเร็จใน Championship การที่ทีมแสดงให้เห็นว่าทำได้ตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแบบนี้ ถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของ 3 แต้ม แต่มันคือการสร้างความเชื่อมั่นว่าทีมสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้
แน่นอนว่าชัยชนะแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากทีมเวิร์กอย่างเดียวนะคะ มันต้องมีผู้เล่นที่ทำผลงานโดดเด่นขึ้นมา ซึ่งเกมนี้ก็มีอยู่ 2 คนที่ชัดเจนมาก คนแรกเลยคือยาคุบสโตลาชิก ผู้รักษาประตูที่โชว์ฟอร์มเซฟอย่างยอดเยี่ยมเลย มีจังหวะป้องกันสำคัญสำคัญช่วยทีมไว้หลายต่อหลายครั้ง โดยเฉพาะลูกเซฟมหัศจรรย์ในครึ่งแรก ที่ดูเหมือนบอลจะพุ่งเสียบมุมไปแล้ว แต่เขาก็ยังเหินปัดออกไปได้อย่างเหลือเชื่อเลยค่ะ
จังหวะนั้นนี่ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมได้เลยนะครับ โซลาชิกเองก็พูดถึงจังหวะนั้น เขาบอกว่าในฐานะผู้รักษาประตูซึ่งเป็นปราการด่านสุดท้ายเนี่ย เขาต้องพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์อยู่แล้ว แต่สิ่งที่น่าชื่นชมคือเขาก็ไม่ลืมที่จะให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมในแนวรับด้วย เขาบอกว่ามีหลายจังหวะที่กองหลังช่วยบล็อกลูกยิงสำคัญ ช่วยสกัดบอลอันตรายออกไปก่อนจะมาถึงเขาทำให้คลีนชีทที่ได้มาในเกมนี้เป็นความสำเร็จของทั้งทีม ไม่ใช่แค่ผลงานของเขาคนเดียว
ซิฟูเอนเตสชมโซลาชิกอย่างมากเลยนะคะ บอกว่าเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม มีส่วนสำคัญกับชัยชนะครั้งนี้มาก โดยเฉพาะความกล้าในการตัดสินใจออกมาตัดบอลหรือรับบอลจากลูกตั้งเตะต่างๆ ซึ่งมันช่วยลดความกดดันให้แนวรับได้มาก แล้วก็ช่วยให้ทีมโดยรวมกลับมาตั้งเกมได้ ช่วยสร้างความสงบเยือกเย็นให้กับทีมในสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดด้วย
การมีผู้รักษาประตูที่อ่านเกมขาดและกล้าออกมาเล่นบอลแบบนี้สำคัญมากครับ โดยเฉพาะในลีกที่เน้นการโยนบอลเข้ากรอบเขตโทษ หรือเจอทีมที่เล่น pressing สูง การออกมาตัดบอลได้เด็ดขาด มันช่วยหยุดเกมรุกคู่แข่งตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็ลดภาระของเซนเตอร์แบ็กได้เยอะจริง ๆ ครับ
ส่วนอีกคนที่ต้องพูดถึงแน่นอนคือ Abdul Fatawu ผู้ทำประตูชัยสุดสวยให้กับทีม เป็นประตูเดียวในเกมนี้เลยนะคะ ลูกยิงนั้นแสดงให้เห็นถึงคุณภาพที่เขามีติดตัวจริง ๆ นักวิเคราะห์บางคนถึงกับใช้คำว่า moment of magic หรือช่วงเวลาแห่งความมหัศจรรย์ ที่มาตัดสินเกมที่รูปเกมโดยรวมค่อนข้างจะอึดอัด แล้วก็หาโอกาสยิงกันได้ไม่มากนักเลย
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ ทั้งการตัดสินใจเลี้ยงตัดเข้าใน แล้วก็การปั่นโค้งด้วยซ้าย บอลพุ่งเสียบมุมเข้าไปอย่างสวยงามเลยซิฟูเอนเตสก็แสดงความยินดีกับ fatawu เป็นพิเศษนะ เขาบอกว่าดีใจที่ได้เห็น fatawu ยิ้มแล้วก็มีความสุขอีกครั้ง หลังจากที่ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากจากอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ แต่จุดที่น่าสนใจมากคือซิฟูเอนเตสให้สัมภาษณ์ว่า ประตูนี้ไม่ได้เกิดจากความสามารถเฉพาะตัวเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่มันมีที่มาจากการวางแผนแล้วก็ซ้อมกันมาด้วย
อ๋อเหรอคะ ไม่ใช่แค่ความสามารถเฉพาะตัว น่าสนใจมากค่ะ เล่าขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ซิฟูเอนเตสอธิบายว่าทีมได้วิเคราะห์การเล่นของชาร์ลตัน แล้วก็เห็นว่าพวกเขามีจุดอ่อนในการป้องกันพื้นที่ว่างด้านหลังแนวรับ โดยเฉพาะเมื่อถูกโจมตีเร็ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมพยายามเน้นในการซ้อม แล้วก็เป็นสิ่งที่ทีมอาจจะยังทำได้ไม่ดีพอในครึ่งแรก เขาบอกว่าการเจอกับทีมที่เล่นเกมรับแบบดุดัน เน้นการประกบตัวต่อตัว แล้วก็ใช้ความแข็งแกร่งทางร่างกายเข้าสู้แบบชาร์ลตันเนี่ย การหาทางโจมตีพื้นที่ด้านหลังเป็นสิ่งจำเป็น ประตูของ fatawu จึงมาจากความเข้าใจในแท็กติก แล้วก็การเคลื่อนที่ที่สอดคล้องกัน ไม่ใช่แค่การเลี้ยงหลบคู่แข่งเท่านั้น
อ๋อ แสดงว่ามันมีเรื่องของความเข้าใจเกม แล้วก็การเล่นตามแผนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ใช่แค่พรสวรรค์อย่างเดียวนะคะ ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าทีมกำลังพยายามสร้างรูปแบบการเข้าทำที่หลากหลายมากขึ้น
ถูกต้องครับ การมีผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างเป็นเรื่องดี แต่การที่ประตูสำคัญมาจากแบบแผนที่ซ้อมกันมาเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของทีมในเชิงแท็กติก แล้วก็เป็นการยืนยันว่า แนวทางการทำงานของซิฟูเอนเตสกำลังเริ่มเห็นผลในสนาม ซึ่งถ้าทำได้สม่ำเสมอ ก็จะเป็นอาวุธที่น่ากลัวมากสำหรับคู่แข่งครับ
ทีนี้เรามาดูมุมมองจากตัวผู้จัดการทีม Martí Cifuentes ให้ลึกขึ้นอีกหน่อยนะคะ อย่างที่เกริ่นไปแม้เขาจะพอใจกับ 3 แต้มแล้วก็สปิริตทีม แต่เขาก็ค่อนข้างชัดเจนว่ายังมีหลายสิ่งที่ต้องปรับปรุงอย่างเร่งด่วน ในเรื่องของฟอร์มการเล่นในสนาม ซึ่งเขามองว่าเป็นความรับผิดชอบของเขาเองเต็มๆเลย
ใช่ครับซิฟูเอนเตสค่อนข้างย้ำเรื่องนี้ เขามองว่าเกมนี้ทีมเสียลูกเตะมุมมากเกินไป ซึ่งเป็นสัญญาณว่าปล่อยให้คู่แข่งสร้างโอกาสเข้าทำได้เยอะ แล้วหลายครั้งทีมจำเป็นต้องถอยลงไปตั้งรับลึกในแดนตัวเอง หรือที่เรียกกันว่าการตั้ง low block มากกว่าที่เขาต้องการจริง ๆ แต่เขาก็มองในแง่บวกเหมือนกันนะครับว่า การที่ทีมต้องเผชิญกับสถานการณ์กดดันแบบนี้ แล้วยังสามารถเอาตัวรอดมาได้เนี่ย มันก็เป็นการสร้างความแข็งแกร่งทางจิตใจ และความอดทน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากสำหรับลีกที่ยาวนาน และก็เต็มไปด้วยการแข่งขันแบบนี้ เพราะมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะเล่นได้สมบูรณ์แบบตามแผนทุกนัด ทีมยังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้และก็ปรับปรุงไปด้วยกันครับ
เขายังพูดถึงประเด็นอื่น ๆ อีกนะคะ เช่น ความสำคัญของการกลับมาลงสนามได้อีกครั้งของริคาร์โด เปเรล่าในช่วงท้ายเกม ซึ่งลงมาช่วยเพิ่มประสบการณ์ แล้วก็คุณภาพให้กับทีม รวมถึงการชื่นชมผู้เล่นสำรองคนอื่น ๆ ที่ไม่ได้ลงสนาม แต่ก็คอยส่งเสียงเชียร์ แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมอยู่ข้างสนามตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงบรรยากาศแล้วก็ความเป็นทีมที่ดีมาก ๆ แล้วเขาก็ไม่ลืมที่จะอุทิศชัยชนะ แล้วก็ 3 แต้มในเกมนี้ให้กับเบิร์ตตำนานของสโมสร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 80 ปีด้วยค่ะ เป็นการแสดงความเคารพที่ดีมากๆเลย
ครับ การที่ผู้จัดการทีมมองเห็นภาพรวมทั้งหมด ทั้งจุดที่ต้องพัฒนา จุดแข็งที่ทีมแสดงออกมา โดยเฉพาะเรื่องสปิริตและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน รวมถึงการเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์และตำนานของสโมสร เป็นสัญญาณที่ดีครับ มันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่าแค่ผลการแข่งขันในสนามนัดต่อนัดนะ
มาเจาะลึกกันที่เรื่องของแท็กติกในสนามกันบ้างดีกว่าค่ะ มีประเด็นไหนที่นักวิเคราะห์หยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันเป็นพิเศษจากเกมนี้บ้างคะ
มีหลายประเด็นที่น่าสนใจครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่าเกมนี้เป็นเหมือนบทเรียนที่ดี เกี่ยวกับฟุตบอลสไตล์แชมเปี้ยนชิพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมเยือนที่ต้องเจอกับบรรยากาศที่กดดัน แล้วก็สไตล์การเล่นที่เน้นพละกำลังของคู่แข่ง ชัยชนะนัดนี้แสดงให้เห็นว่าเลสเตอร์ต้องเรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดในสถานการณ์แบบนี้ให้ได้ แม้ว่าจะไม่ใช่สไตล์การเล่นที่ทีมต้องการก็ตาม
มีประเด็นหนึ่งที่ถูกถกเถียงกันค่อนข้างมาก คือเรื่องแนวทางการเล่นบอลจากแดนหลัง หรือ playing out from the back มีการตั้งข้อสังเกตว่าในช่วงท้ายเกมที่เลสเตอร์โดนชาร์ลตันบุกกดดันอย่างหนัก การที่ทีมยังคงพยายามเซตบอลสั้นๆจากผู้รักษาประตู บางครั้งมันดูเสี่ยงเกินไป แล้วก็นำไปสู่การเสียบอลง่ายๆในพื้นที่อันตราย จนกระทั่งประมาณ 5-6 นาทีสุดท้าย ที่ดูเหมือนสโตลาชิกจะเริ่มตัดสินใจเตะบอลยาวขึ้นหน้ามากขึ้น
ครับ ประเด็นนี้สะท้อนถึงความท้าทายในการหาจุดสมดุลระหว่างปรัชญาการเล่นของผู้จัดการทีม กับสถานการณ์จริงในสนามเลย มีการถกเถียงกันว่า ในสถานการณ์ที่ทีมนำอยู่ เล่นเกมเยือน แล้วกำลังถูกกดดันอย่างหนักเนี่ย ทีมควรจะมีความยืดหยุ่นพอที่จะปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นชั่วคราวหรือไม่ การเตะบอลยาวขึ้นไปเก็บบอลในแดนคู่แข่งบ้าง หรือเตะทิ้งเพื่อเคลียร์สถานการณ์ อาจจะช่วยลดความกดดันให้แนวรับได้ แล้วก็เปิดโอกาสให้ทีมได้ตั้งหลักใหม่ ซึ่งแฟนบอลส่วนใหญ่น่าจะเข้าใจได้ว่า เป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อรักษาผลการแข่งขัน มากกว่าที่จะยึดติดกับรูปแบบการเล่นเพียงอย่างเดียวจนเสี่ยงต่อการเสียประตู
ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะว่า บางทีการเล่นตามสถานการณ์ หรือ game management ก็อาจจะสำคัญไม่แพ้การยึดมั่นในปรัชญาของตัวเอง โดยเฉพาะในลีกที่มีความเข้มข้นสูงแบบนี้
ใช่ครับ มันคือการเรียนรู้ที่จะเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสมกับสถานการณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมและผู้จัดการทีมต้องค่อยๆ ปรับจูนกันไป ถือเป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งครับ
ใจไม่แพ้กันคือเรื่องเกมรุกค่ะ มีการชี้ให้เห็นว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติคนไหนของเลสเตอร์ ที่สามารถทำประตูได้เลยในฤดูกาลนี้ อย่างในเกมนี้ บทบาทของจอร์แดนอายุก็ดูจะถอยลงมาเชื่อมเกมค่อนข้างต่ำทำให้บางครั้งพื้นที่ในกรอบเขตโทษคู่แข่ง ดูจะขาดตัวเข้าทำหรือตัวที่คอยดึงกองหลัง การเข้าทำบางจังหวะจึงอาจจะดูคาดเดาได้ง่าย แล้วสุดท้ายก็ต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะริมเส้น อย่าง fatawu มาตัดสินเกมให้ ซึ่งคงไม่สามารถคาดหวังให้เกิดขึ้นได้ทุกนัดนะคะ
ครับถูกต้องครับ มีการวิเคราะห์และเปรียบเทียบว่าทีมอาจจะยังขาดมิติในแดนหน้าอยู่บ้าง โดยเฉพาะกองหน้าที่สามารถสร้างความแตกต่างได้หลายรูปแบบ คล้ายกับสไตล์ของเจมี่ วาร์ดี้ในช่วงพีคที่สามารถลงมาล้วงบอลเชื่อมเกมกับเพื่อนได้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเร็ว ความเฉียบคม และก็สัญชาตญาณในการวิ่งหาช่องเพื่อทำประตู การที่กองหน้าตัวเป้าปัจจุบันมักจะลงมาต่ำเพื่อช่วยเกม อาจทำให้คู่แข่งป้องกันได้ง่ายขึ้น เพราะลดความอันตรายในพื้นที่สังหารหน้าประตูลงไป ทีมอาจจะต้องหาทางแก้ไขในจุดนี้ เพื่อเพิ่มความหลากหลาย และก็ลดภาระของนักเตะริมเส้นลงครับ
แล้วในส่วนของเกมรับล่ะคะ นอกจากการยืนหยัดสู้ในช่วงท้ายเกมแล้ว มีจุดไหนที่น่ากังวล หรือต้องปรับปรุงบ้างไหมคะ เห็นว่าชาลตันเน้นการโยนบอลเข้าใส่เป็นพิเศษเลย
ใช่ครับ ชาร์ลตันพยายามใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบทางด้านร่างกายของผู้เล่นในแดนหน้า อย่างไมลส์ลีเบิร์น โดยเน้นการเปิดบอลจากริมเส้นเข้ามาในกรอบเขตโทษ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ดูเหมือนเลสเตอร์ จะยังมีปัญหาในการรับมืออยู่บ้าง นักวิเคราะห์บางส่วนมองว่าคู่เซนเตอร์แบ็กไม่ว่าจะเป็นวอลฟาสหรือยันนิกเวสเตอร์การ์ดในบางจังหวะอาจจะยังขาดความดุดัน หรือ aggression ในการเข้าปะทะชิงจังหวะกับกองหน้าคู่แข่งเท่าที่ควรจะเป็น แม้ว่าโดยรวมแล้วในเกมนี้ พวกเขาจะสามารถช่วยกันป้องกันประตูสำคัญสำคัญได้สำเร็จก็ตาม แต่มันก็เป็นจุดที่ทีมคู่แข่งอื่นๆ น่าจะมองเห็น แล้วก็พยายามใช้โจมตีเลสเตอร์ในเกมต่อๆไปเช่นกันครับ
สรุปแล้วก็คือทั้งเกมรุกและเกมรับ แม้จะเก็บชัยชนะได้ แต่ก็ยังคงมีรายละเอียดที่ต้องพัฒนาและปรับปรุงกันต่อไปนะคะ
แน่นอนครับ ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่มีทีมไหนที่สมบูรณ์แบบ การมองเห็นจุดที่ต้องปรับปรุง แม้ในวันที่ได้รับชัยชนะ ถือเป็นทัศนคติที่ดีของผู้จัดการทีมและทีมงานครับ
อีกเรื่องที่น่าสนใจจากเกมนี้คือการผสมผสานระหว่างผู้เล่นดาวรุ่งกับแข้งประสบการณ์สูงนะคะ เกมนี้เราได้เห็นหลุยส์เพจได้ลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งแรกในลีกเลย แล้วก็มีเชอร์มีเอนกาเกียว่าที่ได้โอกาสลงสนามในลีกเป็นครั้งแรกด้วย นักวิเคราะห์มองว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากสำหรับพวกเขา ถึงแม้จะต้องเจอกับเกมที่ยากและกดดันในสนามของชาร์ลตัน แต่การที่พวกเขากล้าเล่น กล้าครองบอลแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ดีค่ะ
ครับ การที่มาร์ตี้ ซิฟูเอนเตสกล้าส่งดาวรุ่งลงสนามในเกมที่มีความสำคัญและกดดันแบบนี้ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงความไว้วางใจที่เขามีต่อผู้เล่นอายุน้อยเหล่านี้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งต่อพัฒนาการของพวกเขาครับ การได้สัมผัสเกมจริงในระดับแชมเปี้ยนชิพแบบนี้ มันให้บทเรียนที่มีค่ามากกว่าการฝึกซ้อมหลายเท่า แล้วถึงแม้จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นบ้าง นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ที่ต้องยอมรับครับ
ในขณะเดียวกันการมีผู้เล่นประสบการณ์สูงคอยประคองทีมก็สำคัญไม่แพ้กัน การกลับมาของริคาร์โด เปเรราในช่วงท้ายเกม ช่วยเพิ่มความนิ่ง ความเก๋า แล้วก็ช่วยควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น รวมถึงบทบาทความเป็นผู้นำของกัปตันทีมอย่างฮัมซาชาดูรีที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ความทุ่มเท แล้วก็ความดุดันตลอดทั้งเกม ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับกัปตันทีมในลีกที่เน้นการปะทะหนักแบบนี้เลย
ถูกต้องครับ การสร้างทีมที่มีสมดุลระหว่างพลังความสดของดาวรุ่ง กับประสบการณ์และความเยือกเย็นของรุ่นพี่ เป็นสูตรสำคัญที่จะช่วยให้ทีมสามารถยืนระยะต่อสู้ได้ตลอดฤดูกาลที่ยาวนาน และมีการแข่งขันสูง การที่ทั้งสองกลุ่มสามารถส่งเสริมและสนับสนุนซึ่งกันและกันได้แบบนี้ ถือเป็นสัญญาณบวกอย่างยิ่งสำหรับทีมครับ
ทีนี้มองไปข้างหน้ากันบ้างค่ะ ชัยชนะนัดนี้มีความสำคัญต่อโมเมนตัมของทีมในช่วงต่อไปอย่างไรบ้างคะ
สำคัญมากครับ ชัยชนะนัดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเป็นชัยชนะเกมเยือนนัดแรกภายใต้การคุมทีมของซีฟูเอนเตส และเป็นการกลับมาคว้า 3 แต้มได้ทันที หลังพ่ายแพ้ในนัดก่อน มันช่วยสร้างขวัญและกำลังใจ รวมถึงโมเมนตัมที่ดีให้กับทีมได้อย่างแน่นอน ก่อนที่จะมีโปรแกรมสำคัญรออยู่ในคืนวันศุกร์นี้ คือการเปิด King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮมซิตี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทีมที่ถูกจับตามองว่ามีโอกาสลุ้นเลื่อนชั้น แล้วก็มีการลงทุนเสริมทัพไปไม่น้อยเลยในฤดูกาลนี้ครับ
ประกอบกับช่วงนี้ยังเป็นโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะด้วย ซึ่งมักจะเต็มไปด้วยข่าวลือและความไม่แน่นอนต่างๆ ทั้งเรื่องนักเตะย้ายเข้าย้ายออกซิฟูเอนเตสเองก็คงอยากให้ตลาดปิดเร็วๆ จะได้ทราบอย่างชัดเจนว่าขุมกำลังสุดท้ายที่เขาจะมีไว้ใช้งานคือใครบ้าง และจะได้วางแผนการทำงานในระยะยาวได้อย่างเต็มที่ การรักษาผลการแข่งขันที่ดีในช่วงเวลาแบบนี้ จึงยิ่งมีความสำคัญเป็นพิเศษ ในการช่วยสร้างสมาธิและโฟกัสกับนักเตะและทีมงานทุกคนให้มุ่งมั่นกับผลงานในสนามค่ะ
ชนะได้อย่างต่อเนื่องจะช่วยลดความวุ่นวายเหล่านี้ลง แล้วก็สร้างบรรยากาศที่ดีในทีม การเจอกับเบอร์มิงแฮมในบ้าน จึงเป็นบททดสอบสำคัญอีกครั้ง เลสเตอร์จำเป็นต้องพยายามทำให้ King Power Stadium เป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง คว้าชัยชนะในบ้านให้ได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาตำแหน่งในกลุ่มหัวตาราง แล้วก็สร้างความได้เปรียบในการลุ้นเลื่อนชั้นต่อไปครับ
นี่ก็เป็นบทสรุปแล้วก็ประเด็นเจาะลึกต่างๆ ที่เราได้จากการวิเคราะห์ข้อมูลหลังเกมที่เลสเตอร์ บุกไปเฉือนชนะชาร์ลตัน 1-0 นะคะ เป็นชัยชนะที่อาจจะไม่ได้สวยงามตามแบบฉบับ แต่ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ ทั้งสปิริตนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ หัวใจของทีมเวิร์กแล้วก็คุณภาพเฉพาะตัวที่สามารถตัดสินเกมได้ในจังหวะสำคัญเลย
ครับ เป็น 3 แต้มที่ได้มาอย่างยากลำบาก แต่ก็มีค่ามหาศาลจริง ๆ คำถามที่น่าสนใจสำหรับแฟน ๆ แล้วก็ผู้ติดตามให้ขบคิดกันต่อก็คือ เลสเตอร์จะสามารถนำเอาบทเรียนจากชัยชนะที่ต้องสู้ยิบตาแบบนี้ ไปต่อยอดสู่การพัฒนาฟอร์มการเล่นโดยรวม ให้มีความสม่ำเสมอและน่าพอใจมากขึ้นตามที่ผู้จัดการทีมคาดหวังได้หรือไม่ แล้วในระยะยาว ทีมจะสามารถหาคำตอบสำหรับปัญหาการจบสกอร์จากกองหน้าตัวเป้าได้อย่างไร เพื่อลดการพึ่งพา Moment of Magic จากผู้เล่นคนอื่น ๆ ในการตัดสินผลการแข่งขัน
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together 247 นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, 24/7. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.